สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบแผ่นปิด sound hole นะครับ หลายๆท่านมีคำถามว่าไอ้แผ่นปิด sound hole มันช่วยให้ กำจัดเสียงหอนของกีตาร์โปร่งได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้มาทดสอบให้ฟังกันชัดๆเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ผม เร่งเสียงแอมไว้ดังๆนะครับ แล้วก็ปิด volume กีตาร์อยู่นะครับ แต่เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ จงใจให้มันหอนเลยนะครับผม เนี่ยเราเร่ง volume ไว้เพื่อให้มันเกิดการหอนได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ พอเปิดขึ้นมานิดเดียวก็หอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด volume นะครับ ให้มันหอนนะครับ แล้วเอาไอ้ตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับ แล้วลองดูกันว่า มันช่วยได้จริงไหมนะ หอนแล้วนะครับ เอามือแตะก็ไม่หายนะครับ เดี๋ยวเอาแผ่นนี้ปิดเข้าไปนะครับ นี่ยังไม่ได้กด ยังไม่ได้กดลงไปเลยนะครับ เงียบแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดลงไปนะครับ กดให้แน่นนะครับ อ่าปล่อยมือนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองถอดมันออกนะครับ ไม่ได้ยุ่งกับ volume กีตาร์ใดๆนะครับ ยังเปิดอยู่เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้คำตอบกันแล้วนะฮะ ว่า ช่วยได้จริงไหมนะฮะ